การสอบสำนวนของเจ้าที่ตำรวจที่วันนี้ที่ยื่นอัยการเนี่ย ในส่วนตัวท่านมีความคิดยังไง
ก็ไม่คิดอะไรก็ให้ไปตามที่เขา สอบมา เขาถามอะไรก็ตอบไปอย่างนั้น ก็ให้การไปบ้างไม่มาก
อะไรครับ
นิดหน่อย
อ๋อไม่ใช่แอร์ครับ
แล้วก็บอกผู้กำกับว่าจะมาให้การที่ศาล
ไม่ใช่พัดลมครับ
แต่ก็ไม่แน่ว่าเขาจะทำอะไร
แอร์ไม่ต้องเอามา ไม่สอง
ก็มีเขาบอกมันอ่อนเกินไปเขาว่า ไม่รู้จะสามารถทำยังไงได้หรือเปล่า ก็พยายามจูนเขาให้เขาทำ คือให้เขาเอา ให้ได้เรียกโจทย์มา คุยกัน มาคุยกันไม่ได้หรอกนอกศาลนะ พระ ระเนระนาดอยู่แล้วเดี๋ยวมันสกปรก ถ้าจะไปคุยกับพระสงฆ์ในสถานที่ที่สงฆ์ มันคงยากแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ ก็เอาแบบให้สงฆ์ดำเนินการก็ได้ แต่เราเช็คดูแล้วพระสงฆ์ในประเทศนี้ไม่มีใครโต้วาทีกับเราเลย ไม่มีใครสนกับเราเลย
ในส่วนที่ท่านพยายามที่จะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เปิดเผยทำวินัย
ครับ
ก็ทำตัวนี้เลย
ตอนนี้มีกระแสของในเรื่องของพระสงฆ์ตอบกลับมาขนาดไหนระดับครอบครัว
ตอบกลับมาพวกผู้ใหญ่บอกว่าเฉยคอยดู ผู้ใหญ่ก็เฉยฝ่ายเถรสมาคมกรรมการเถรสมาคม
อยู่ชั้นสอง
บอกว่าเฉย แต่ไม่ใช่เฉยแบบไม่ดูเฉยแต่คอยดู
เออใกล้ๆโรงพักอะใกล้ๆโรงพักอะ
เราก็แจ้งไปแล้ว
ติดกับโรงพักเลยเพราะตอนนี้คุณก็เห็น
ถ้าหากเราได้ช่องตรงไหนเราก็จะจัดการกับพวกท่านทั้งหมดเราบอกไว้เลย
ยังยืนยันคำเดิมว่า
ยืนยันเหมือนเดิมเราจะฟาดกับเถรสมาคมในประเทศนี้ เหมือนเดิม มันหยุดไม่ได้มันมาถึงนี่แล้วกลัวก็ไม่ได้ กลัวก็ไม่ใช่หน้าที่ มันไม่อยู่ในหน้าที่เราต้องทำไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็เอาหมด
ข้างบนข้างบน
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการส่งสำนวนเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ ในส่วนของ ทางคุณทนายของ
ทาง ครับ หลวงปู่เกษม
หลวงปู่นะครับก็ได้มีการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมในส่วนของพนักงาน
ครับ ครับ
ให้กับพนักงานอัยการด้วย
ถึง ลมศักดิ์แล้วก็อัยการสูงสุดด้วยครับ
นะครับสองฉบับมีเนื้อหา
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ในส่วนของ
ครับ
สำนักงานอัยการจังหวัดหล่มสักเราเองนะครับ จะได้มีการพิจารณา นำสำนวนคดีร้องขอความเป็นธรรม
ครับ
นะครับ มารวมกับในสำนวนคดีของพนักงานสอบสวน
ครับ
นะครับ เพื่อพิจารณาต่อไป ส่วนในส่วนของที่ร้องขอความเป็นธรรมต่อท่านอัยการสูงสุดตรงนี้
ครับ
เราก็จะแยกส่งให้ไปถึงที่สำนักงานที่อัยการสูงสุดเลยนะครับ
ครับ ครับโอเค
โดยที่ว่าเราจะรับไว้ทั้งสองเรื่องเลยจะได้ไม่ต้องไปส่งต่อที่กรุงเทพ
ครับ ครับเนื้อหาเหมือนกัน
เนื้อหาเหมือนกันนะครับถ้าอย่างนั้นตรงนี้สำนวนนี้เรารับในฐานะของพนักงานสอบสวนปกติ
โอเคครับ ครับ
ส่วน2สำนวนนี้ เดี๋ยวเรารับแล้วจะออกเลขที่หนังสือ
ครับครับอันนี้
รับไว้ให้ นะครับผม
ขอรับสำเนาให้ด้วย
ได้นะครับ อันนี้เป็นสำเนาเดี๋ยวจะไปลงรับให้ข้างล่าง
ครับ
จะได้รับเลขปั๊มเลขที่หนังสือรับให้ ถูกต้องเลยนะครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์
จะได้เก็บเป็นสำเนาไว้ได้นะครับผมโอเค
ครับ
ส่วนในเรื่องของการพิจารณาสำนวนคดีเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ทราบมาว่าในส่วนของพระอาจารย์ท่านมามอบตัวก็คงจะเป็นเรื่องของการรับทราบนัด
ครับผม
นะครับผมว่า คงไม่ต้องมีการประกันมีอะไร เพราะว่าท่านก็เป็นพระที่มี ที่เคารพนับถืออยู่แล้วนะครับ ตรงนั้นก็รับทราบนัดไปนะครับผมส่วนวันรับทราบนัดเนี่ย แล้วจะเอายังไง
ครับ ต้องใช้เวลาในการที่จะ
ประมาณ
ประมาณ
มีร้องเรียนด้วยท่าน
ครับ
ใช่
มีร้องเรียนด้วยต้องรอ
ใช่
เป็นกลางเดือนหน้าจะดีไหมครับ
เบื้องต้นก่อน
กลาง เบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นก่อน นะครับ
ครับ
โอเค
เห็นช่วงตอนเริ่มสรุปกว่าอัยการสุดจะสั่งมาครับผมเห็นว่าเกือบ2 เดือนนะ ใช่ไหม
อันนี้เอาเบื้อง
นี่
ต้นก่อนเอาเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นก่อน
ขอเบื้องต้นก่อนครับ
เบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวขอให้ทนายว่างด้วย
ได้ดูวันสะดวกด้วยกันทุกฝ่ายนะครับท่านครับ จะได้สะดวกทางพระอาจารย์ท่านด้วยนะครับ
ต้นกุมภา
อาตมาคงไม่มีงานเหมือนทนายหรอก ทนายนัดก็เอาตามนั้น
<laughs> หลังวาเลนไทน์ไปก็ได้
ครับ
<laughs>
10หรือวันพฤหัสเลย16
วันพฤหัสที่16นะครับวันพฤหัสที่ 16นะครับ
16 ได้นะ วันศุกร์สนุกไปวัน 16ตรงวันพฤหัส
ครับ ครับ ครับ
กุมภา
ถ้าอย่างนั้นแล้วทำ
เป็นวันที่
จะ
16
ครับ
16 กุมภา
กุมภาพันธ์ 9 โมงเช้า
9 โมงเช้า
ครับ ทำเอกสารขึ้นมาบนนี้เลยดีไหมจะได้ไม่ต้อง
ได้
ขอสัก10 โมงกว่าหลวงปู่ท่านจะมาฉันที่ไหนครับหลวงปู่
พอจังหัน
ครับ
ไม่ทราบว่าเพชรบูรณ์ว่าไง
ก็คงเหมือนเดิมครับปู่
อย่างนั้น10 โมงได้
ใช่
10 โมงขอ10
ก็จังหันก็
โมง
ได้ครับ
ครับ
เป็น 11
ได้
เป็น
โมงจะ 16
10 โมงเป็นต้นไปแล้วกันนะครับ
ครับครับ
ครับผมได้ครับได้ นะครับแล้วทำเอกสารขึ้นมาให้พระอาจารย์ท่านข้างบนเลยแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับจะได้สะดวกนิดนึงลงไปทำเลยก็ได้
ผมขอ
สำเนา จะได้ไปท่านจะได้ไม่ต้องขึ้นลงนะครับตรงนั้น คือต้องเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าในส่วนของอัยการเราเองเนี่ยนะครับในเรื่องของการดำเนินคดีในส่วนของสำนวนคดีเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ฮะ โอเคได้แต่นัดที่หลงนะ
แต่อันไหนก็แล้วแต่ที่เราสามารถอำนวยความสะดวกให้กับ
เดี๋ยวล็อกไปเลยนะว่า
ทุกฝ่ายได้ นะครับเราพยายามดำเนินการตรงนี้
เรามีนัดที่หลง
นะครับก็จะได้
นะ
ไม่มีเหตุขัดข้องในการ ทำงานร่วมกันนะครับตรงนั้นนะครับ
วันที่ฟ้องเรียบร้อยนะ โอเค
อย่างเรื่องของการนัดอะไรพวกนี้ก็ปกติแล้วเราจะถือหลักว่า สิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะการประกันตัวก็ดีรับทราบนัดอะไรก็ดี เขาสะดวกวันไหนอะไรยังไงที่มันอยู่ในเงื่อนไขที่ทำได้ เราทำให้ครับนะครับตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็มันเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของสำนักงานเราเหมือนกัน จะสังเกตได้อย่างนะครับว่าเวลาไปติดต่อเรื่องประกันตัวก็ดีเรื่องทราบนัดเรื่องอะไรนี้อัยการจะเร็ว ไม่มีปัญหา ตามความสะดวกนะครับเราจะช่วยตรงนี้ ส่วนสำนวนคดีตรงนี้ก็เบื้องต้นเนี่ยเรียนนิดนึงว่าเนื่องจากว่าเป็นคดีซึ่ง อยู่ในความสนใจของส่วนประชาชนทั่วไปนะครับ คงจะต้องมีการรายงานสำนวนคดีนี้ให้กับทางสำนักอัยการสูงสุดทราบ นะครับให้ทางอธิบดีทราบแล้วก็อาจจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา นะครับ ก็คงใช้เวลาหน่อยอย่างที่ ทางคุณทนายว่านะครับผมตรงนี้ ครับแล้วมีการอ้างในส่วนของ พยานบุคคลเพิ่มไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
เฉพาะหนังสือไม่มี
เฉพาะหนังสือไม่มีเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอ้างพยานบุคคลเพิ่มเนี่ยเราจะได้พิจารณาไปพร้อมกันทีเดียวเลย
ไม่มี
ไม่มีนะครับผม
อ้างสำนวนแล้วพร้อมกับเทียบกับพระธรรมวินัย
อ๋อครับ
และกฎหมาย
ครับ
สาระประการหนึ่งก็คือว่าหากว่าถ้าเรื่องนี้ ถ้าท่านอัยการพิจารณาเรื่องถ้า มองไปถึงว่า ย้อนกลับไปหาศาลสงฆ์ได้อะไรเนี่ยจะเป็นประโยชน์ยิ่งยิ่งมากกว่าคือศาลปกติด้วยซ้ำไปนะฮะ
คืออ๋อคือหลวงปู่กับ
เลยพยายามเสนอประเด็นนี้มาด้วย
ทนายบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องสึกไม่สึกเนี่ยอยากให้สงฆ์ศาลสงฆ์ตั้งศาลสงฆ์ขึ้นมาพิจารณาว่าผิดหรือเปล่าสึกไม่สึกถ้าเกิดศาลสงฆ์พิจารณาว่า
อืม
ให้สมควรสละเพศได้หรือสึกได้ก็ควรมาแจ้งความมาตรานี้ถ้าไม่สึก ตามมาตราเนี่ยตามพรบสงฆ์แล้วให้มีโทษตามมาตรา4
อ๋อ คือ หมายความว่า ควรจะมีการ ตรวจสอบในส่วนของสงฆ์ก่อน
ตรวจสอบแล้วก็ชำระ ถ้าทำอะไรกันต่อหน้าทั้งโจทก์จำเลยให้มีการแก้ข้อหากัน
อ่า อ่าฮะ
ขนาดโทษประหารชีวิตศาลยังสึกต่อหน้า
อ่าฮะ
อันนี้เจ้าคณะอำเภอวินิจฉัยโดยฝ่ายเดียวไม่มาสอบจำเลยไม่สอบผู้ต้องหาสอบปุ๊บก็สั่งให้สึกเลย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง
ขัดกับหลักธรรมวินัยอยู่แล้วฮะ
ตาม พรบคณะสงฆ์บอกว่ามาตรา24ว่าในการทำนิติกรรมนะต้องทำตามพระธรรมวินัย มันมีคุมอยู่ในรายละเอียดอยู่ในนี้
อืม ครับผมโอเคเข้าใจ
เขียนอยู่
ก็คือประเด็นนี้ก็คือสรุปก็คือว่าที่ร้องเรียนมาเนี่ยก็คือเหมือนกับผมขออนุญาตสรุปถูกต้องหรือเปล่าแล้วพระอาจารย์ลองฟังดูนะครับว่าเป็นลักษณะว่าการสอบสวนการมีคำสั่งตรงนี้ ไม่ถูกต้อง
มาไม่ถูกใช่
ไม่ถูกต้องตามขั้นตอน
ใช่
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คือก่อนที่จะคำสั่งเนี่ยต้องมีการทำตามขั้นตอนพระธรรมวินัย
ครับ
ซึ่งมาตรา24ของพรบคณะสงฆ์ว่า ในการลงนิติกรรมต้องเป็นนิติกรรมตามพระธรรมวินัย
ครับ
ค่อยมาทำตาม ประกาศ เถรสมาคมมาตรา21
ครับ
ค่อยว่ากันไป
อ๋อครับผมตรงนี้อันนี้ผมขออนุญาตท่านเป็นเบื้องต้นรับทราบนัดก็คือ รับทราบนัดนะครับแล้วก็จะมาพบพนักงานก็คือวันที่16ตั้งเวลา 10 นาฬิกาอันนี้คือไม่ได้หมายถึงต้อง10เป๊ะอย่างนั้นนะครับผมอันนี้เป็นที่เข้าใจกันได้นะครับผมโอเคครับ ครับผม
จะได้ไหม ได้ หมดแล้วบอก
มีเบอร์โทรศัพท์ที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
อาจารย์
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ไอ้ที่
ท่านการ
มี เบอร์โทรศัพท์ผมไม่แน่ใจ
ติดอยู่ในใบรับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์
ครับผมครับ
ใครจะกลับก็กลับใครจะไปวัดก็ไป